ถ้าพวกเราเสียเมืองไปเท่ากับชีวิตของพวกเราจบสิ้นดังนั้นฉันจะต้องเข้าไปช่วยพวกเขากัวถงตอบโดยไม่หันหน้ามามองหานเฉินเธอวิ่งตรงไปที่เมือง หานเฉินขมวดคิ้วและหันไปมองสปิริตราชวงศ์มีทางเดียวที่เขาจะช่วยเมืองนี้ได้เขาต้องฆ่าสปิริตตัวนี้ให้ได้ไม่งั้นแล้วฝูง monster จำนวนมหาศาลขนาดนี้ยังไงก็ต้องกวาดล้างมนุษย์ทุกคนจนหมดแน่ๆ มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเห็นการต่อสู้นองเลือดขนาดนี้ใน God Sanctuary เขตหนึ่งดังนั้นแล้วคงไม่มีใครเจอกับสถานการณ์เหตุการณ์แบบนี้ที่ monster บุกเข้าโจมตีเมืองอย่างหนักหน่วงขนาดนี้มาก่อน แม้แต่หานเฉินที่เห็นการฆ่าฟันแบบมีครั้งไม่ถ้วนก็ยังตัวสั่นเมื่อเห็นสิ่งนี้ที่เกิดขึ้นสิ่งเดียวที่เขาต้องการตอนนี้คือลูกธนูและธนูที่ทรงพลังถ้าเขามีมันละก็เขาสามารถยิงสปิริตให้ตายได้ตอนนี้ซึ่งมันน่าจะทำให้ monster กระจายกระจายกันออกไปและรักษาเมืองไว้ได้แต่ทว่าตอนนี้เขาไม่มีอาวุธอะไรให้ใช้เลย เรื่องธนูยิ่งไม่ต้องพูดถึงขณะที่หานเฉินกำลังนึกถึงเรื่องราวอาวุธอยู่เขามองเข้าไปในจิตใจของตนเองซึ่งเต็มไปด้วยวิญญาณอสูรเขาเห็นวิญญาณอสูรดวงใหม่ที่เขาเพิ่งได้รับจากแฟกเลตโกดพลาวประเภทวิญญาณอสูรแฟกเลตโกดพลาวเลือดศักดิ์สิทธิ์อาวุธ หานเฉินเรียกมันออกมาทันใดนั้นเองมีวิญญาณอสูรปรากฏขึ้นมาในมือของหานเฉินทันทีมันคือกรงเล็บสามแฉกคล้ายๆกับวูล์ฟเวอรีนในหนังเรื่อง X-Men มันเป็นอาวุธที่ดูแหลมคมแถมยังเคลือบยาพิษด้วยซ้ำ ด้วยกรงเล็บอันนี้หานเฉินรู้สึกว่าพอจะมีโอกาสบ้างเขาเข้าไปใกล้สนามรบและเฝ้าดูสถานการณ์อย่างเงียบๆมี monster ที่คอยอารักขาสปิริตราชวงศ์อยู่จำนวนมากดังนั้นแล้วเขามีโอกาสเพียงแค่ครั้งเดียวในการลอบโจมตีสปิริตถ้าเขาพลาดแค่นิดเดียวจะทำให้ความพยายามของเขาสูญเปล่าทันทีถ้าหากเฉินต้องการจะฆ่าเธอให้ได้เขาต้องเฝ้าดูสถานการณ์ให้รอบคอบซะก่อนเขาต้องคอยอดทนและคำนวณความเป็นไปได้ กวนถงรีบวิ่งไปหาที่เมืองแต่ทว่าหลังจากที่เธอขึ้นไปบนกำแพงแล้วเธอรู้สึกสิ้นหวังเมื่อเห็น monster จำนวนมากกำลังโจมตีเมืองอยู่ ในตอนนี้ที่ทุกคนปกป้องเมืองกันอยู่รู้สึกสิ้นหวังทุกคน monster ก็มีจำนวนนับไม่ถ้วนเหมือนกับว่ายังไงพวกเขาไม่สามารถกวาดล้างพวกมันได้หมดแน่ๆคนจำนวนมากฆ่า monster แทบจะหมดแรงแล้วแต่พวก monster ก็ยังคงบุกเข้ามาเรื่อยๆตู้ม monster ที่ตัวสูงกว่ากำแพงในที่สุดก็ทำลายกำแพงได้แล้วทำให้มี monster จำนวนมากบุกเข้าไปบริเวณที่กำแพงถูกทำลาย คนที่ทำหน้าที่ป้องกันเมืองหน้าซีดถ้าไม่มีสิ่งก่อสร้างคอยปกป้องมันก็ยากที่พวกเขาจะป้องกันจากตัว monster ได้เหมือนที่ผ่านๆมาดูทรงแล้วไงเมืองสตาร์วีดก็ต้องแตกอย่างแน่นอน ถอยก่อนทุกคนไปที่เครื่อง teleport และรีบออกจาก God Sanctuary ทันทีลี่ซินหลุยตะโกนสั่งให้ทุกคนถอยขณะที่เขากำลังจะรับมือกับ monster เลือดศักดิ์สิทธิ์อยู่เขากวัดแกว่งดาบยาวฆ่า monster นับสิบตัวที่อยู่ข้างหน้าของเขาแม้พวกเขาไม่อยากจะเสียเมืองแต่พวกเขาไม่มีโอกาสมีทางเลือกอีกแล้วถึงมันจะเป็นเรื่องยากสำหรับพวกเขานั้นที่จะ teleport กลับมาใน God Sanctuary แต่ยังไงมีชีวิตรอดก็ยังดีกว่าคนในเมืองก็เริ่มถอยเป็นอย่างระเบียบคนพวกนี้ไม่ได้ตื่นตระหนักและเคลื่อนไหวอย่างไร้ระเบียบพวกเขาทำหน้าที่ของตนเองได้อย่างดีภายใต้คำสั่งของผู้นำแต่ต่อหน้าคู่ต่อสู้ที่มีพลังเหนือกว่าพวกเขาก็ไร้วิธีแก้ไขปัญหาดีๆกองทัพของสปิริตราชวงศ์แข็งแกร่งกว่าพวกเขามากไม่ว่าหลี่ซินหลุยจะแข็งแกร่งขนาดไหนถึงเขาจะสามารถสู้ monster เลือดศักดิ์สิทธิ์ได้และยังฆ่า monster กลายพันธุ์ไปจำนวนครั้งไม่ถ้วนแต่เขาก็ไม่สามารถปกป้องเมืองไว้ได้ตอนนี้อารมณ์ในด้านลบต่างๆไม่ว่าจะเป็นความสิ้นหวังลังเลโกรธและเศร้ามันหนักอึ้งอยู่ในหัวใจของทุกๆคน พวกเขาถอยไปที่เมือง teleport ภายในเมืองอย่างช้าๆ ทุกอย่างเงียบสงัด ไร้เสียงโดยสิ้นเชิง แม้แต่พวกผู้วินัยการที่ทำหน้าที่ปกป้องเมือง หรือคนอื่นๆอยู่ด้านหลัง ก็ไม่สามารถส่งเสียงระหว่างต่อสู้ได้เลย เหมือนกับว่ามีอะไรติดอยู่ในคอของพวกเขา พวกเขาถอยกันอย่างเงียบสงัด มันเป็นจุดจบที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น การถอยหนีหมายถึงความล้มเหลว และพวกเขาต้องเสียเมืองไปตลอดกาล ถ้าไม่มีใครสักคนมากวาดล้าง monster พวกนี้ การ teleport กลับมาก็เท่ากับว่าฆ่าตัวตายแล้ว ฆ่ามันให้หมด หลี่ซินหลุยคำราม ดาบยาวของเขามันจะเต้นเหมือนกระสายลม เขาฆ่า monster ไปจำนวนมาก เพื่อซื้อเวลาให้ทุกคน แต่อยู่ๆก็มีใครบางคนพุ่งมาจากตีนเขา แล้วพุ่งตรงไปหาสปิริตที่ซ่อนอยู่ด้านหลังของกองทัพ monster อย่างรวดเร็ว ทำให้ monster จำนวนมากส่งเสียงคำรามออกมา มีคนบางคนอยู่ตรงนั้น มีใครบางคนสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติ ในฝูง monster พวกเขารีบมองไปทางนั้นทันที ทันใดนั้นเองพวกเขาเห็นชายหนุ่มกำลังพุ่งตรงไปหาสปิริตราชวงศ์จากด้านหลัง มีใครบางคนอยู่ตรงนั้นจริงๆด้วย เขาไปตรงนั้นได้ไงกันนะ ตรงนั้นเต็มไปด้วย monster ที่ถูกสปิริตควบคุมอยู่ เขากำลังจะฆ่าตัวตายอย่างนั้นเหรอ อย่างโง่นะเขาพยายามจะฆ่าสปิริตต่างหาก นั่นจะเป็นไปได้เหรอ หล่อนเป็นสปิริตราชวงศ์ด้วยการที่มี monster เลือดศักดิ์สิทธิ์และ monster ตัวอื่นนับพันอารักขาอยู่ มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเข้าใกล้พวกนั้น จะได้หรือไม่ก็ไม่รู้ แต่เขามีความกล้าถึงขนาดนั้น ฉันชื่นชมเขาจริงๆ คนจำนวนมากที่กำลังจะรู้สึกสิ้นหวังอยู่ มันช่วยไม่ได้ที่เขาจะร้องออกมาเสียงดัง พวกเขาปรารถนาจะอยู่ตรงนั้น เพื่อจะได้ดูการฆ่าสปิริต ในชั่วพริบตาคนคนนั้นก็พุ่งเข้าไปหาฝูง monster ที่ล้อมสปิริตเอาไว้อยู่ หัวใจของทุกคนเต้นรัว ถึงพวกเขาจะถอยหนี แต่เมื่อเห็นสิ่งที่เกิดขึ้น มันก็ช่วยไม่ได้ที่พวกเขานั้นจะเดินช้าลง บางคนถึงขนาดหยุดเดิน แม้พวกเขาจะไม่เชื่อสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องอัศจรรย์ แต่พวกเขาช่วยกันภาวนาให้เกิดขึ้น นั่นเขานี่ เมื่อกัวถงเห็นคนนั้นชัดเจน เธอก็อุทานออกมา ชายที่กำลังจะบุกเข้าไปช่วยสปิริตก็คือชายที่เธอช่วยแบกมาจนเกือบจะถึงเมือง เมื่อเห็นหานเฉินเข้าไปในฝูงของ monster แล้วทุกๆคนก็เต็มไปด้วยความรู้สึกที่ซับซ้อน ในตอนนี้หานเฉินกำลังเข้าไปหาสปิริตราชวงศ์อยู่ สปิริตผมสีเงินทำสีหน้าแปลกๆดูเหมือนเธอจะประหลาดใจ เธอกวัดแกว่งไม้เท้าและทันใดนั้นเองมี monster และศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดที่บุกโจมตีเมืองก็หันมามองที่หานเฉิน หยุดพวกมันเอาไว้พวกเราจะปล่อยให้พวกมันกลับไปไม่ได้ เมื่อเห็นหานเฉินเสี่ยงชีวิตของตนเอง หลี่ซินหลุยก็ตัดสินใจวิ่งเข้าไปขวางพวก monster และศักดิ์สิทธิ์ที่กำลังจะวิ่งกลับไป เหมือนกับว่าเขาเสียสติไปแล้ว ด้วยคำสั่งของหลี่ซินหลุยผู้วิทยาการที่เกือบจะยอมแพ้ก็กลับมาร่วมต่อสู้กันโดยทันทีพร้อมไม่ลังเล ผู้วิทยาการที่แข็งแกร่งอีกสองคนก็กลับมาต่อสู้กับ monster และศักดิ์สิทธิ์ตุ้ม หลี่ซินหลุยถูก monster เข้าโจมตีทำให้เขานั้นกระเด็นถอยหลังกลับไป แต่นั้นแล้วเขายังคงจับดาบแน่น มีเลือดไหลออกมาจากปากของเขา ตอนแรกที่เขายังดูสบายแต่เหมือนจะรับมือ monster ศักดิ์สิทธิ์ก็เพราะว่าเขาสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ แต่ตอนนี้เขาต้องมาขวางทางและรับการโจมตีของพวกมันไม่ว่าจะแข็งแกร่งขนาดไหน เขาก็ไม่สามารถทนได้นานนัก ไม่ว่าน่าจะเป็นใครก็ตามโปรดช่วยฆ่าสปิริตให้พวกเราด้วย หลี่ซินหลุยพ่นเลือดออกมาและใช้ดาบ ฟันไปที่งูสีแดงเพื่อหยุดไม่ให้มันกลับไปช่วยสปิริตในตอนนี้หานเฉินเข้าไปในฝูงของ monster ได้ลึกมากแล้ว หลังจากที่ดูดซับพลังของคริสตัลสีแดงมาแล้วสมองของฮานเฉินก็มีพลังเพิ่มมากขึ้นถึงขั้นที่สามารถใช้พลังจิตขยับสิ่งของได้ถึงมันจะดูไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ก็ตามทุกรายละเอียดในสนามรบอยู่ในหัวของฮานเฉินหมดแล้วเขาก็มองเห็นทุกอย่างได้ชัดเจนซึ่งมันทำให้เขาสามารถคาดการณ์และวางแผนได้อย่างแม่นยำตั้งแต่ที่เขาก้าวออกมาก้าวแรกฮานเฉินก็คำนวณเส้นทางไว้หมดแล้วว่าจะก้าวต่อไปยังไงรวมถึงการตอบสนองพวก monster ด้วยแม้มันจะไม่ถูกต้องทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตามทีแต่อย่างน้อยฮานเฉินก็สามารถเลือกเส้นทางที่ดีที่สุดได้ ผู้วิวัฒนาการที่มาต่อสู้กันอยู่ก็ต่างให้ความสนใจชายหนุ่มที่บุกเข้าไปในกองทัพ monster พวกเขาอยากจะให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในตอนนี้โชว์ของฮานเฉินมันเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นในตอนที่เขาบุกเข้าไปในกองทัพ monster ทั้งสนามรบก็กลายเป็นกระดานหมากรุกขนาดใหญ่ของฮานเฉินแล้ว monster ทุกตัวรวมถึงสปิริตราชวงศ์ก็ต่างเป็นตัวหมากเป้าหมายของฮานเฉินคือต้องเด็ดหัวหมากที่เป็นตัวแทนของสปิริตราชวงศ์ให้ได้ monster จำนวนมากเข้ามาโจมตีฮานเฉินอย่างบ้าคลั่งแต่สายตาของเขายังคงสงบนิ่งเหมือนสายน้ำเขาขยับขาอย่างรวดเร็วและวิ่งตรงไปข้างหน้าตามเส้นทางที่เขาออกแบบเอาไว้ monster พวกนั้นโจมตีไม่โดนและโจมตีผู้เดียวกันเองสถานการณ์ที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ฮานเฉินกลับทำให้มันเป็นไปได้แล้วมันเป็นฉากที่เหลือเชื่อมากในสายตาของคนอื่นๆ monster นับครั้งไม่ถ้วนเป็นเหมือนกับคลื่นทะเลแทบจะไม่มีช่องว่างในสายตาพวกเขาถ้าไม่กวาดล้าง monster ทั้งหมดแล้วมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเข้าไปถึงตัวสปิริตราชวงศ์แต่ขณะฮานเฉินกำลังไปตรงที่นั่นเขาเคลื่อนไหวไปทางซ้ายและขวาด้วยความเร็วที่เหลือเชื่อแค่เขาขยับมือนิดเดียวก็มี monster ตัวแล้วตัวเล่ามีเลือดออกจำนวนมากและหลายๆตัวก็ถูกตัดหัวแต่นี่ไม่ใช่สิ่งที่น่าตกใจที่สุดสิ่งที่น่าตกใจที่สุดก็คือจริงๆแล้ว monster ขวางทางฮานเฉินอยู่จำนวนมากแต่ไม่รู้เลยด้วยอะไรดูเหมือนพวกมันจะขยับตัวเปิดทางให้ฮานเฉินผ่านไป ในฝูง monster ที่บ้าคลั่งแบบนี้ฮานเฉินเหมือนกับผีเสื้อเต้นระบำอยู่ถึงเขาจะอยู่ในสถานการณ์ที่อันตรายและน่ากลัวก็ตามแต่มันก็ไม่มีผลกับท่วงท่าที่ยังคงงดงามของเขา สิ่งที่ไม่น่าเชื่อได้เกิดขึ้นแล้วฮานเฉินผ่านกองทัพ monster นับครั้งไม่ถ้วน เขาเข้าไปใกล้สปิริตราชวงศ์ที่กำลังขี่มังกรอยู่ตอนนี้คนจำนวนมากต่างตกตะลึงมันเหมือนกับว่าฉากในหนังทั้งเลือดและจังหวะแปลกๆทำให้หัวใจของทุกคนเต้นรัวตุ้ม ในตอนที่ฮานเฉินเข้าไปถึงหน้าของมังกรสปิริตสาวผมสีขาวก็ยิ้มออกมาอย่างเยือกเย็น ก้อนหินที่อยู่ใต้เท้าของฮานเฉินก็แตกออกกากอยสีดำโผล่มาจากใต้ดินและใช้มือเย็นๆของมันจับขาของฮานเฉินเอาไว้ ในเวลาเดียวกันมังกรขนาดใหญ่ก็อ้าปากของมันมันต้องการจะเขมือบฮานเฉินเข้าไป บ้าเอ้ยสปิริตเจ้าเล่ห์มากหล่อนแอบซ่อนกากอยเลือดศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ใต้ดินจบแล้วสินะ ตอนนี้ความหวังของทุกคนแทบจะพังทลายลงด้วยการโจมตีจาก monster เลือดศักดิ์สิทธิ์ทั้งสองตัวและยังคงถูกล้อมด้วย monster จำนวนมากยังไงฮานเฉินก็ไม่มีทางหนีไปไหนได้ตาของฮานเฉินเปล่งประกายเขาไม่สนใจกากอย ฮานเฉินกระโดดเข้าไปในปากของมังกรขนาดใหญ่ ทุกๆคนที่ได้เห็นฉากนี้แล้วรู้สึกเศร้า ความหวังของพวกเขาได้พังลงไปแล้ว นี่เป็นการตัดสินใจที่สิ้นคิดมากแต่ทว่ามังกรตัวนี้ใหญ่มากพอจะกลืนคนลงไปได้ง่ายๆกรงเล็บของฮานเฉินไม่สามารถทำอันตรายกับ monster ตัวใหญ่ขนาดนี้ได้ถึงเขาจะโจมตีมันโดนแต่มันก็ได้แค่แผลตื้นๆเท่านั้นขณะที่ฮานเฉินเกือบจะถูกมังกรเขมือบร่างกายของเขาก็หยุดกลางอากาศ จากนั้นเขาพุ่งขึ้นไปอีกสองฟุต เขาเหยียบจมูกของมังกรและกระโดดขึ้นไปหาสปิริตราชวงศ์ที่ยืนอยู่บนหัวของมังกรด้วยความเร็วสูง สปิริตขยับไม้เท้า มีแสงสีเงินปกคลุมทั่วตัวของเธอ และเธอเปลี่ยนเป็นนักรบชุดเกราะสีเงิน และไม้เท้าก็เปลี่ยนมาเป็นดาบขนาดเล็ก จากนั้นดาบบางๆของเธอก็แทงตรงมาที่หน้าผากของห่านเฉินราวกับสายฟ้า การโจมตีของเธอนั้นไวมากจนไม่น่าเชื่อ ห่านเฉินไม่มีเวลาพอจะตอบโต้ได้ ด้านหลังก็คือกากอยเลือดศักดิ์สิทธิ์ก็ตามเขามาอยู่เหมือนกับเงา มือของมันกำลังจะจับขาของห่านเฉินอีกครั้ง ส่วนมังกรก็ลาบลิ้นสามแฉกของมัน และฟาดมาที่เอวของห่านเฉิน ในสายตาของคนอื่นแล้วห่านเฉินนั้นกำลังจะเข้าตาจนแล้วจริงๆ แต่ในสายตาของห่านเฉินแล้วจริงๆ เรียกว่าโอกาส แผนการทั้งหมดที่เขาวางไว้ และการกระทำทั้งหมดของเขาก็เพื่อช่วงเวลานี้ หัวใจของเขาเต้นรัวราวกับเครื่องยนต์ ห่านเฉินใช้มนตรานอกรีตและโอเวอร์โหลดจนถึงขีดจำกัด กระดูกของเขาส่งเสียงร้องออกมาชุดเกราะสีแดงปรากฏตัวบนตัวห่านเฉิน ผมของห่านเฉินเปลี่ยนเป็นผมยาวสีบรอนซ์พร้อมกับมงกุฎบนหัวหลังจากที่เปลี่ยนร่างเป็น Fairy Queen แล้วทุกอย่างก็ดูช้าลงในสายตาของห่านเฉิน การลอบโจมตีของกากอย ลิ้นที่คมเหมือนกับมีดของมังกร ดาบบางๆของสปิริตและมอนสเตอร์นับครั้งไม่ถ้วนที่กำลังโจมตีเขาทุกทาง เหมือนกับภาพโฮโลแกรมในหัวของห่านเฉิน ห่านเฉินไม่ได้ขยับหนีไปไหน เขาเลือกจะปล่อยให้ดาบของสปิริตสาวแทงทะลุเข้ามาที่หน้าผากของเขาโดยไม่ลังเลในเวลาเดียวกัน เขาพุ่งตรงไปหาสปิริต พวกเขาอยู่ใกล้กันมากจนคอห่านเฉินนั้นเกือบจะสัมผัสใบหน้าของเธอแล้ว ห่านเฉินยิ้มเขาใช้กรงเล็บสีม่วงสามแฉกฟันลงไปที่ใบหน้างดงามของสปิริตสาวหัวของเธอนั้นถูกตัดเป็นสี่ส่วนทันที ร่างของสปิริตสาวเปลี่ยนเป็นร่างแสงระยิบระยับ และก็สลายไป ทันใดนั้นเองสนามรบก็ราวจะถูกแช่แข็ง ทั้งมนุษย์และมอนสเตอร์หยุดการเคลื่อนไหวทั้งหมด สายตาของทุกคนกำลังจับจ้องมองชายหนุ่ม ชุดเกราะและมงกุฎสีแดงของเขามาส่องแสงท่ามกลางแสงอาทิตย์ มันช่างเจิดจ้าในสายตาของทุกๆคน